สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับช่วงแบ่งปันพระเครื่องครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์ครับแล้วก็ จะมีโอกาสเดินทางไปทางใต้ครับก็เลยจะ ขออนุญาตนำเสนอ พระเครื่องของหลวงปู่ทวดครับซึ่งมีหลายพิมพ์แล้วก็เป็นที่นิยมของคนทั่วประเทศคนต่างประเทศด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับต้องขอขอบคุณพี่ๆครับที่ร่วมทำบุญ กันในรอบที่6แล้วนะครับในรอบที่6เรานำรอบที่5เรานำเงิน ไปทำบุญที่วัดป่าหนองหล่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เริ่มมี พี่ๆช่วยกันอุดหนุน พระเครื่องต่างๆของหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็พระเครื่องของหลวงพ่อต่างๆเนี่ยผมก็นำเงินส่วนหนึ่ง ส่วนใหญ่เลยครับที่เป็นเงิน ส่วนต่างนำกลับไปทำบุญเนาะที่วัดนะครับ โอเคครับเราเริ่มต้นด้วยหลวงปู่ทวดหลังเตารีดองค์นี้นะครับนี่ครับ นี่ก็ โอ้โหแบบ เนื้อนี่เก่าจริงๆฮะแบบ คือผมไม่มีความชำนาญมากนะครับแล้วก็แต่ว่าเพิ่งสะสมคือสะสมมานานแล้วครับ แต่ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระที่เรานับถือทั่วประเทศอยู่แล้วครับตรงนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับสวยงามแบบ โอ้โห ชัดเจนมากครับผมเนี่ย นะครับ บอกกล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับแบบนี้ฮะหลัง ไม่รอยตะไบครับแต่ว่าตะไบก็ ต้องดูรอยครับนี่ครับ สวยงามครับองค์นี้ฮะ นี่ครับ แบบนี้เลยครับหลังตะลีดเนาะ ต่อมาก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่านิดนึงนะครับนี่ครับผม น่าจะปี05นะครับเมื่อสักครู่น่าจะปี97เนาะปี05นี้ก็ เนื้อแบบนี้ครับสวยแบบ โอ้โห นี่นะครับ องค์นี้สวยจริงๆฮะแบบ ตัวหนังสือก็ รอยต่ออย่างชัดเจนนะครับแบบนี้ฮะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับครับผม ก็จะเป็น น่าจะเป็นเนื้อนวะโลหะมั้งครับ นะครับ โอเคครับ ต่อมาเนื้ออาจจะออก แบบว่าเป็น ทองเหลืองนิดนึงนะฮะนี่ก็จะเป็นวัดช้างให้เหมือนกันนะครับนะครับผม ก็น่าจะเป็นปี05เหมือนกันเนาะ แต่องค์นี้ก็โหแบบเก่ามากเลยครับแบบชัดเจนเลยครับแบบนี้ฮะ ครับผม บัวชัดเจนนะครับแบบนี้นะฮะ มือเนี่ยซ้อนชัดเจนครับสังคติ นะครับ ด้านหลัง ดูซิ เป็นไงบ้าง โอเคครับรอยต่อยันมีอะไรเรียบร้อยนะฮะ เนี่ยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ โอเคนะฮะ ทรงเตารีดนะครับปี97กับปี05เนาะ นะครับ ก็เข้มขังนะครับหลวงปู่ทวดฮะ ผมมีไว้ในรถทุกคันอยู่แล้วในรถอยู่แล้วครับ ต่อมาเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านฮะเป็นรุ่นก็ เป็นปี97นะครับนี้น่าจะเป็นออกจากวัดเลยฮะ เนี่ย มีคาถาหลวงปู่ทวดเรียบร้อยนะฮะวัดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นนี้ครับนี่ครับ วันนี้ผมก็ได้มาเนาะ พ่อผมให้มานะองค์เนี้ยเนี่ย เนื้อว่านแบบโอ้โห เก่าเก่าเลยครับผมนะเก่าเลยครับ องค์นี้ก็เก่ามากเลยฮะ นะครับ แท้แน่นอนครับ นี่ก็เป็นเนื้อว่านเหมือนกันครับเพิ่งได้มาเหมือนกันครับองค์นี้ผมก็สะสมเนาะดูเนื้อสิครับโอ้โห เนื้อท่านแบบ ชัดเจนนะฮะ ก็ดูใกล้ๆเนาะ ครับ แบบนี้เลยครับผม โอ้ก็สวยงามครับสวยงาม ครับผมเนี่ยครับ ก็ เราทุกบ้านส่วนใหญ่ทุกบ้านต้องมีหลวงปู่ทวดอยู่แล้วครับ แคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดด้วยนะฮะ มีท่านไว้รับรองครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับแล้วก็มีโชคลาภครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านแบบ เนื้อว่านน่าจะปี05หรือปี97นี่แหละครับ องค์นี้แบบโห เนื้อว่านเบาแล้วก็ นี่ฮะ ให้ดูแบบโอ้โหสวยครับ สวยแบบนี้เลยครับ นี่ ที่สำคัญด้านตูดต้องมีแบบ รอยจิ้มเนาะ การทูบเนาะรูการทูบตอนที่เอาออกจากพิมพ์นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ให้ดูใกล้ๆแบบนี้ สวยครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ ปี น่าจะปี97หรือปี05เนาะ ครับอยู่ในกล่องเรียบร้อยฮะ ต่อมาก็น่าจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ เป็นเตารีดรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ๆออกมานะฮะมีหลายวัดมากนะครับ วัดพระโค วัดช้างให้วัดปราสาทเต็มไปหมดเลยครับหลวงปู่ทวดเพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับ องค์นี้ก็สวยครับสวยแบบ มีพี่ๆถามว่ารุ่นอะไรนะหมู3ตัวไปแล้วนะครับไปอยู่อุบลเรียบร้อยฮะ อุบล ครับ มีบล็อกวงเดือนบล็อกโหมีหลายพิมพ์มากครับก็ ผมก็เก็บสะสมไว้นะครับเนี่ยหลวงปู่ทวดเนาะ ครับ ต่อมาจะเป็น รูปหล่อ <coughs> รูปหล่อแบบนี้ครับนี่อันนี้ก็ ไม่น่าใจวัยรุ่นเบตงหรือเปล่านะครับแต่ว่าสวยครับ รุ่นฐานสูงครับนี่รุ่นฐานสูงเนาะ หลวงทวดรุ่นฐานสูงนะครับ นี่ครับ ดูจากเนื้อเก่าขนาดนี้เลยครับเก่ามากเลยฮะ เข้มขังครับ นี่ครับด้านล่างด้านหลัง เป็นอย่างนี้เลยครับ เนาะ หลวงปู่ทวดนะครับมีหลายวัดมากครับวันนี้ก็เป็นพิมพ์ฐานสูงแล้วกันเนาะ นี่ครับ นี่องค์นี้ครับนี่ผมเห็นมาเลย องค์นี้ก็คืออยู่ในรถผมนะผมเอามา ทำความสะอาดนิดนึงนะฮะ นี่ครับ เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะฮะ ไม่ทราบวัดและไม่ทราบปีด้วยนะครับว่าปีไหนแต่ว่า น่าจะเป็นวัดช้างให้เนาะจะเป็นพิมพ์นี้ทรงนี้แบบนี้นะครับ ครับ ครับผม ด้านหลังได้ชัดเจนมากแบบนี้นะ เป็นรูปหล่อนะครับ องค์เล็กนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็สวย โอเคครับเนี่ยสวยแบบนี้เลยครับ ดูผมมานานเนาะ เอาไว้ในรถนะฮะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็เป็นแบบให้ดูแบบ น่าจะเป็นฐานสูงรุ่นใหม่ๆนะครับแบบนี้เนาะ ครับผมให้ดูก่อนฮะ องค์นี้ก็น่าจะตั้งอยู่ในรถ เนี่ยแบบ มีอุ้มบาทหรืออุ้มลูกแก้วด้วยนะครับแบบนี้นะฮะ ผมว่ามีหลายวัดเนาะ มีหลายวัดแล้วก็หลาย หลวงพ่อทำเนาะนะครับ โอเคครับ ต่อมาจะแบบนี้นะครับฐานแบบนูนๆแบบนี้ ด้านฐานท่านจะเป็นแบบนี้เนาะ ให้ดูเนื้อก่อนครับเนื้อแบบ โอ้หน้าท่านนี่ชัดเจนมากครับ เนื้อจัดจริงๆฮะ เก่าครับ ดูจาก การหล่อแล้วเนี่ย โอ้โห ครับ องค์นี้น่าจะแรงครับ ครับผม ต่อมาจะเป็นแบบ กระไหล่ทองนะนี่ก็สวยครับ เป็นแบบเนื้อกระไหล่ทองแบบนี้นะฮะ นี่ครับ กระไหล่ทองนะครับแบบนี้ฮะ ทองเก่าติดอยู่เลยครับแบบนี้เลยครับผม ด้านท้ายมีโค้ดด้วยนะครับ มีตอกเลขด้วยครับ น่าจะเป็นรุ่นเบตงหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ นี่ฮะแต่สวยแบบนี้ครับแบบนี้นะครับ โอเคครับหลวงปู่ทวดนะครับ แต่มันน่าจะเป็นรุ่นใหม่แล้วเนาะนี่ครับเป็นเนื้อว่านนะครับองค์เล็กครับ เนื้อว่านองค์เล็กเนาะ นี่ครับเนื้อว่านองค์เล็กแต่ว่าเนื้อจัดมากเลยนะครับเนื้อจัดจริงๆ เนื้อว่านองค์เล็กนะครับ เนื้อว่านองค์เล็ก ผมว่ามีหลายวัดในการสร้างหลวงปู่ทวดเนาะรวมถึง รูปหล่อองค์ใหญ่ๆด้วยครับมีหลายวัดมากนะครับผม เท่าที่ผมเห็นเนี่ยโหเยอะจริงๆนี่ก็จะเป็นรูปหล่อเหมือนกันนะครับนี่ ปีอะไรเอ่ย2554นะครับหลวงปู่ทวดนะฮะนี่ครับ10 กว่าปีแล้วเนาะครับ หลวงปู่ทวดนะครับแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นกระไหล่ทองเหมือนกันเนาะเป็นเนื้อทองเหมือนกัน นะครับ สวยครับผมก็เก็บไว้เนาะ ต่อมาเป็นเหรียญครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดเนาะ ครับ รุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับรุ่นนี้เลยนะครับ ด้านหลังชัดเจนบอก เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับนี่ครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ โอเคนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับแบบนี้เป็นเหรียญแบบ เหรียญหล่อเนาะตัดแบบโห เป็นเหรียญหล่อโบราณด้วยครับนี่แบบนี้ฮะ ข้างนี่หนาเลยนะ เหรียญหล่อแบบนี้ครับ ครับ ชัดเจนนะครับแบบนี้ เหรียญหล่อหลวงปู่ทวดเนาะ ครับผม มาก็จะเป็นแบบ เป็น เหรียญโล่แบบนี้ครับเล็กๆเล็กๆครับ เนาะ มีหลายทรงมากนะครับมีหลายพิมพ์หลายวัดด้วยครับ นี่วัดช้างให้เนาะ หลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้นะครับแบบนี้เลย ด้านหน้า ด้านหลังมีแบบนี้ด้วยครับครับผม หลวงพ่อทวดนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแบบว่าเป็น พระที่เอาไว้ห้อยที่รถแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็สวยครับมีแบบเพชรพลอยด้วยฮะ โอเคนะครับก็เป็นหลวงปู่ทวดที่ผมเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ที่มีก็มีปล่อยบูชาไปแล้วบ้างครับเพราะว่าพี่ๆน้องๆก็ สนใจให้ความสนใจเนาะเป็นพระที่ เรานับถืออยู่แล้วแบบเก่าแก่มากครับ น่าจะเป็นรัชกาลแบบ ที่3ที่4ประมาณนั้นนะฮะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนาะ ถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยนะครับแต่ว่า เก่ามากครับแล้วเรามาสร้าง พระเครื่องเนี่ยในปี 2597 ปี 05 ก็สร้างเรื่อยๆต่อมานะครับ ครับก็จะมีหลายวัดวัดช้างให้วัดพระโควัด ปราสาทวัดเต็มไปหมดเลยครับโอ้ทุกวัดนะฮะเกือบทุกวัดเลยหลายวัดมากนะครับในการสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดเนาะ แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ พระเกจิอาจารย์ ปัจจุบันก็ยัง บอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับนะฮะ สายหลวงปู่ทวดนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ